วันนี้รับบทเด็กถือกล้องค่ะ มันพามาทรมาน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากับกิ๊กนะครับ
มากับกิ๊กสิ
<laughs>
มึงอย่าเล่นเดี๋ยวมันเกี่ยวตูดกู โอ้ยโอ้ย คือทริปนี้อะ ยังไม่รอดเลย มันบอกว่าทริปหน้าจะไปภูเขาอีกแล้วค่ะ ยังไงคะยังไง ไม่เคยรอดสักทริป เป็นไงไอ้เพื่อนชั่ว ในที่สุดมันก็เปลี่ยนที่แล้วทุกคน แต่การที่พันพามาเปลี่ยนที่นั้นก็คือ พากูเดินจนตีนหมดเลยค่ะบ่นแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ย
มึงมันอยู่ไม่สุขไงอาม
ไม่
บ่นอยู่นั่น
กูบ่นแล้วมึงก็ไม่ฟังอ่ะ มึงก็พากูมาทรมานอยู่ดี
ดูดิทะเลดูไปดิ
ว่าจะได้ไหม
ไม่มีปลา
ไม่ได้เลย ไม่มีปลาตอดสักตัวเลยอะมึง เหยื่ออยู่ครบ จบกัน กูเสียใจกับมึงด้วยนะ
เราจะได้มึงเรา
ให้เขารู้ไปว่ามึงอ่ะมันไร้สาระมากวันเนี้ย ถ้ากูมาทรมานทรกรรมเนี่ย
มึงนั่นแหละไร้สาระ
มึงเนี่ยแหละ ไม่โดนด่านะไม่ได้เป็นผู้เป็นคนไม่ได้มีความคิดขึ้นมาเลย เห็นไหม ไปเถอะพอจบคลิป กูเหวี่ยงเบ็ดทีเดียวกูกลับบ้านเลย
มา ครับ
กูไม่ทำละไม่เล่น วันหลังไม่ต้องพากูมาแล้วนะตกปลาเนี่ย
โอเคโอเค
ให้กูมานั่งกินเบียร์รอ เนี่ย ถ้ามึงบอกว่าบรรยากาศดี กูซื้อเบียร์มานั่งกินรอดีกว่า ไปหิวข้าว
มาตกปลามึงใจร้อนชิบหาย กลับบ้านกลับก็กลับกลับแล้ว
ปลาแม่งก็ตกไม่ได้เห็นสักตัว ถ้า
กูเพิ่งจะโยนเบ็ดลงไปทีเดียวมึงบ่นกลับบ้านกลับบ้าน
ได้ปลาสัก
แหม
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไม่ไปไหนละกลับ